มีโชคมีลาภกันนะครับนะ ผมมาเล่าเรื่องอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือให้ไว้วันที่28คือวันนี้นะครับ28นะครับไลฟ์สดณขณะนี้คือวันที่28เมษายนพุทธศักราช2564ลอตเตอรี่นะครับที่ผมให้ไปซื้อนะครับลอตเตอรี่เลขธูปศาลปูตาที่ผมให้ไว้วันที่17เมษายนนะครับ174คือผมให้ไว้วันที่17เมษายนผมทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ตอนแรกก็มันลงหน้าเพจด้วยแต่ผมลบไปแล้วหน้าเพจเพราะว่าโดนทาง Facebook เขาปิดกั้นนะครับระหว่างนี้พิมพ์99เข้ามาระหว่างที่ผมพูดนะตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะครับเล่าเรื่อง เบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับตอนนี้ก็พิมพ์99เข้ามาก่อนนะครับนะเลขธูปศาลปู่ตาที่ บ้านภูดินนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะก็เป็นทางบ้านผมเองนะครับนะที่ผมไปไหว้ศาลปู่ตาก็ได้เลขธูปมา174นะครับวันที่17เมษายนนะครับที่ผมไปขอวันที่17เมษายนหลังจากหวยออกคือ1วันนะครับและลอตเตอรี่ชุดที่2ที่ผมให้ไปซื้อให้ทุกท่านไปซื้อคือลอตเตอรี่ที่ผมมาขอที่บ้านทำนพเก้าคือที่สำนักของผมแล้วนะครับก็ได้405มาอันนี้คือขอมาเน้นๆเลยคือได้405มานะครับนี่มาขอ405คือได้วันที่24เมษายนนะครับ24เมษายนและเลขไข่นาคราชผมเพิ่งเอาวันนี้ผมเพิ่งจับวันนี้นะครับได้31วันที่28เมษายนผมได้เลขไข่นาคราช31นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทุกท่าน มาดูกันครับทุกท่านนะครับมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะเน้นเลขอะไรนะครับเน้นเลขอะไรเลขอะไรเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ก่อน คือบางท่าน อาจจะไม่เหมือนผมนะผมขอแจ้งไว้ก่อนบางท่านบางคนอาจจะไม่เหมือนผมบอกว่าถ้าเกิด วางเลขให้คนอื่นรู้หรือให้คนอื่นเห็น นะครับ อาจจะเลขเคลื่อนแต่สำหรับผมไม่ใช่นะครับ มันจะเคลื่อนไม่เคลื่อน ผมจะเอาเลขนี้ถ้าเกิดมันไม่ออกมันก็คือไม่ออกครับผม เพราะว่าผมบอกหวยมาเนี่ยครบ1ปีเต็ม ที่ปกติคือ ทำหวยไว้เล่นเองนะครับทำหวยไว้เล่นเอง แต่ที่บอกเนี่ย1ปีเต็มแล้วเข้า1ปีเต็มแล้ว และก่อนหน้านี้ที่มันเป็นช่วงโควิดปีที่แล้วอ่ะจำกันได้ไหมครับ3ตัวนะครับเข้า3ตัววันที่16พฤษภา เปิดขายหวยครั้งแรกนะวันที่16พฤษภาเพราะก่อนหน้า16พฤษภาเนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยเขาให้งดนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเขาไม่ออกสลากกินแบ่งนะครับนะ แล้วมันไปออกวันที่16พฤษภา ถูก3ตัวนะครับเข้า3ตัวตัดจับวินเข้า2ตัวนะครับ ก็ได้รับทรัพย์กันไปบางท่านได้รับเป็นล้านเลยนะครับบางท่านได้รับเป็นล้านเลยในปีที่แล้วและเนี่ยมันจบมาอีกแล้วนะครับงวดนี้คืองวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ2พฤษภาคม นะครับ งวดที่แล้วผมได้บนล่าง งวดที่แล้วรัฐบาลไทยผมให้บนล่างนะครับแต่ผมวางไว้ในกลุ่มเนี่ย คือจะได้ล่างอย่างเดียวนะครับได้ล่างอย่างเดียวแต่ไอ้ข้างบนที่ผมได้เนี่ย มันฉุละหุผมเลยไม่ได้บอกใครเพราะว่าผมบอกไป ท่านไปแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าบอกไปบอกอีกเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยอาจารย์ทำไมบอกเลขเยอะสมมติมันไม่ถูกนะ ผมเลยไม่บอกใครกลายเป็นผมถูกบนล่างเลยนะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ มาดูลอตเตอรี่กัน ที่ผมซื้อไว้แล้วมี105ใบนะครับ174ที่ผมให้ซื้อเนี่ย เลขที่ผมให้ซื้อ ลอตเตอรี่ที่ขอปูตามา ผมขอวันที่17ขอวันที่17เมษาเนี่ย ลอตเตอรี่ธูปศาลปูตา174ผมไม่แหกตาผมบอกก่อนหวยออก นะท่านที่มารับชมเป็นพยานให้ผมด้วย ถ้าหวยออกมาแล้วใครมาบอกว่าเอ้ยอาจารย์บอกหลังหวยออกหรือหวยออกก่อนแล้วเขาเอามาให้ดูผมไม่มีอย่างนั้นครับนะผมเป็นคนจริงพอสมควรนะครับนะ174 174นะครับ เดี๋ยวนี้ชุด5ใบแพงครับนะ ชุด5ใบแพงนะครับบอกรัฐบาลด้วยนะครับนะ5ใบปกติซื้อ500ก็ว่ามันเกินกำลังสรุปตอนท้ายนะครับว่าผมโพยของผมเนี่ยสำหรับใต้ดินเนี่ยผมจะให้ดูโพยผมด้วยนะครับ จะเข้าไม่เข้าต้อง ดูกันอีกทีไปวัดดวงกันอีกทีวันที่2พฤษภานะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนแม่นหรอกนะ แต่ก็ถูกหวยอยู่บ่อยครั้งนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวพัฒนานะครับก็ถูกอยู่บ่อยครั้งนะครับทำหวยเองเล่นเองครับผมเพราะผมเป็นคนชอบเล่นหวยนะครับ174นะ ชุดทุกชุดมัน405ครับ405ครับให้ดูก่อนผมโชว์ก่อนหวยออกนะครับผมโชว์ก่อนหวยออก405ครับ ถ้าจะถูกหรือไม่ถูก แต่ผมจะแทงอีกกี่เจ้าอันนั้นผมไม่บอกนะ405นี่นะยังอยู่ในมืออยู่นะ405จ้ะ ไม่ได้กิน174แล้วนี่มา405 405แล้วอันนี้ผมไม่ได้จากวัดหลวงปู่สวงอันนี้สงใจนะครับข้างๆนี้นะครับเป็นเลขธูปนะครับอย่างที่ผมบอกครับเลขธูปของศาลปู่ตาบ้านภูดินนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมขอมาวันที่17เมษายนนะครับหลังหวยออก1วันผมขอมา17เมษายนเพราะว่ามีงานไหว้ปู่ตาพอดีแล้วก็ได้เลขธูป174นะครับ174นะครับแต่ผมซื้อ74กับ17นะเห็นปะ17ผมซื้อ 2,000 คูณ 2,000 ผมไม่รู้เป็นอะไรโดนจิตโดนใจผมชอบ17มากนะครับผมชอบ17มากผมซื้อ 2,000 คูณ 2,000 นะครับบนล่างนะครับแล้วก็74ซื้อ 2,000 คูณ 2,000 นะครับ และเลขที่2คือเลขธูป405ผมได้จากบ้านธรรมนพเก้าคือบ้านธรรมนพเก้าแห่งนี้นะครับนะ สำนักของผมแห่งนี้นะครับ ก็ขอบารมีปู่ผู้ชงนาคราชและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปังตาและบรมครูทั้งหลายนะครับแล้วก็ กุมารทองแฝดนพเก้านพคุณนะครับนะ ได้เลขนี้ครับ405ผมก็มาเล่น0550นะครับนะ0550นะครับใครจะไปตัดเล่นอย่างอื่นก็ได้แต่มันเยอะแต่ผมจะเล่นแค่นี้ถ้าถูกก็ให้มันถูกนะครับ นะถ้าบรมครูปู่ย่านะครับเหล่านาคีนาคราชทั้งหลาย นะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์วิทยาทั่วสากลโลกนี้ถ้าเกิดอยากให้ผมถูกหวยอยากให้ผมต่อยอดบารมีบุญนะครับในทำบุญนะครับ ให้ผมต่อยอดสืบพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับหรือร่วมการทำบุญใน ช่วงโควิดนี้นะครับ ผมก็ขอให้องค์ปู่องค์ย่าหรือบรมครูทั้งหลายประสิทธิโชคลาภให้กับผมในเลขบริวารเหล่านี้นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช2564นะครับในแนวทางโดยอาจารย์เสี่ยท็อปธรรมนพเก้านะครับผมก็ฟันให้แล้วผมก็เน้นให้แล้วผมก็ให้แล้วนะครับกับแนวทางในโพยผม ท่านจะไปตัดเล่นยังไงก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ตามดวงตามวาสนาของท่านเลยแต่ผมเล่นอย่างนี้นะครับผมเล่นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง อาจจะดูเยอะท่านก็ไปลดหย่อนใน ยอดเงินของท่านละกันนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้บารมีองค์ปู่ผู้ชงนาคราชวิสุทธิเทวาและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปังตาจงประสิทธิโชคลาภให้แก่ทุกท่านนะครับให้เป็นนมหาเศรษฐีโมมหาเศรษฐีพุทธมหาเศรษฐีทามหาเศรษฐียะมหาเศรษฐีนโมพุทธายะมหาเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆคนทุกๆท่านขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้รอดพ้นจากภัยโรคร้ายโควิดทุกท่านนะครับนะขอให้ผมสาธุครับเฮงเฮง